เมื่อช่วงวันที่ผ่านมาครับเพื่อนๆได้มีการเปิดเผยจากนักเตะคนหนึ่งที่ตัวเขาคนนี้ครับเคยเกือบจะได้ย้ายมาซบสโมสรอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราแล้วแต่จนถึงวินาทีสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนักเตะที่ทาง Liverpool Today กำลังหมายถึงอยู่นั้นก็คือนาบิล เฟคีร์ดาวเตะเลือดเฟรนช์แมนที่ในตอนนั้นเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางโอลิมปิกลียงและก็รวมถึงในนามทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วยแหละครับซึ่งพอช่วงเวลาผ่านไปเกือบๆ3 ปีณตอนนี้ทางด้านของนาบิล เฟคีร์เจ้าตัวก็เพิ่งจะออกมาเปิดเผยเรื่องราวในอดีตว่ามันเป็นเพราะเหตุใดที่ทำให้เขานั้นชวดย้ายไปซบลิเวอร์พูลแม้ว่าในตอนนั้นจะมีการเปิดเผยว่าตัวเขานั้นไม่ผ่านการตรวจร่างกายแต่มันมีสาเหตุใดที่ลึกไปกว่านั้นหรือเปล่าเอาละครับเรื่องราวในตอนนั้นจะเป็นยังไงให้เพื่อนๆตาม Liverpool Today ไปขุดคุยความจริงจากปากของนาบิล เฟคีร์กันเลยครับ หากยังจำกันได้ครับในช่วงหน้าร้อนของปี 2018 ในตอนนั้นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมากที่สุดและดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนั่นก็คือในรายของนาบิล เฟคีร์กัปตันทีมของสโมสรโอลิมปิกลียงทีมดังจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสณเวลานั้นแม้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวครับจะมีสโมสรอื่นนั้นให้ความสนใจในตัวเฟคีร์เช่นกันแต่ทุกคนนั้นก็ต่างรู้กันดีว่าสโมสรที่เป็นทีมเต็งจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมก็คือลิเวอร์พูลเพราะว่ากันว่าณตอนนั้นครับเงื่อนไขทุกอย่างนั้นถูกตกลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ากันว่าถึงขั้นที่ทางเดอะเรดได้ทำการถ่ายคลิปเปิดตัวกับทางนักเตะแถมพวกเขายังได้เตรียมเงินราวๆ53 ล้านปอนด์ไว้ด้วยแล้วล่ะครับแต่ทว่าในท้ายที่สุดการเซ็นสัญญามันก็ไม่เคยเกิดขึ้นซึ่งเหตุผลในตอนนั้นที่โดนทางสื่อรายงานก็คือเฟคีนั้นไม่ผ่านการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลเนื่องจากตัวนักเตะเนี่ยเคยผ่านการผ่าตัดใหญ่มาแล้วจนทำให้บอร์ดบริหารของทางหงแดงครับไม่มั่นใจที่จะเซ็นสัญญากับตัวเขาจนทางด้านของนาบิล เฟคีต้องผิดหวังและอยู่กับทางโอลิมปิกลียงอีกหนึ่งฤดูกาลก่อนที่ฤดูกาลถัดไปจะเป็นทางด้านของเรอัลเบติสเซ็นสัญญาเขาไปร่วมทีมในที่สุด และพอเรื่องราวทุกอย่างได้ผ่านไป 2-3 ปีครับเชื่อได้เลยว่าเหล่าบรรดาแฟนบอลและโดยเฉพาะกลุ่มเดอะคอปครับเกือบที่จะลืมเรื่องนี้ไปแล้วก่อนที่ไม่นานมานี้ครับเฟคีจะได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความเป็นจริงผ่านสื่ออย่างเดอะไทม์ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งทางด้านของนาบิล เฟคีครับเขาได้กล่าวว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มืดมนแบบสุดๆผมได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เป็นความจริงจากข่าวมีหลายคนบอกว่ามันเป็นปัญหาจากหัวเข่าของผมมันจึงทำให้ผมไม่สามารถย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลได้ในตอนนั้นแต่ก็อย่างที่บอกว่านั่นมันไม่ได้เป็นความจริงเลยด้วยซ้ำผมเดินทางไปที่เกลฟองแตนศูนย์ฟุตบอลของฝรั่งเศสที่ใกล้กับปารีสและพวกเขาก็ได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วผมตรวจร่างกายกับทีมแพทย์และการตรวจร่างกายมันก็เรียบร้อยดีซึ่งผลที่ออกมาหัวเข่าของผมนั้นก็ปกติ ผมมีปัญหากับตัวแทนของผมหรือเปล่าผมก็ต้องบอกว่าใช่มันเป็นแบบนั้นที่ปรึกษาของผมเขาเป็นตัวแทนที่ต้องทำการรับผิดชอบต่อข้อตกลงที่ไม่สามารถสำเร็จไปได้แน่นอนว่ามันทำให้ผมผิดหวังอย่างมากที่ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลและก็ยิ่งผิดหวังมากขึ้นไปอีกเพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอีกสโมสรหนึ่งผมได้พบกับเยอร์เก้นคล็อปแล้วและระหว่างนั้นเราได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยแถมการพูดคุยดังกล่าวที่เกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้ด้วยดีหลังจากที่ได้พบกับเขาผมก็รู้สึกเลยว่าผมจะต้องย้ายไปที่ลิเวอร์พูลให้ได้เพราะผมต้องการที่จะร่วมงานกับเขาที่นั่นเยอร์เก้นคล็อปเขาเป็นคนดีซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากที่จะรับมือกับความผิดหวังที่เกิดขึ้นเพราะผมนั้นอยากย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายเลยสำหรับผมที่ต้องเผชิญหน้ากับความผิดหวังนั้นพวกเขาต้องหาเหตุผลที่ทำให้ข้อตกลงไม่ผ่านดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะโทษว่ามันเป็นเพราะปัญหาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าของตัวผมนั่นเองนาบิล เฟคีกล่าวผ่านเดอะไทม์ แน่นอนว่าไม่มีใครนึกภาพออกครับว่าถ้านาบิล เฟคีย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในตอนนั้นเขาจะทำได้ดีแค่ไหนกับสโมสรแห่งนี้แต่เมื่อในท้ายที่สุดดีลดังกล่าวมันไม่สามารถเกิดขึ้นทุกอย่างก็ต้องเดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะเป็นสโมสรลิเวอร์พูลหรือว่านาบิล เฟคีและเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขามันก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้กับนักเตะทุกคนและก็รวมถึงตลาดนักเตะทุกๆตลาดที่ผ่านมาครับและนี่ครับเพื่อนๆก็คือความจริงจากปากของนาบิล เฟคีว่ามันเป็นเพราะเหตุใดที่ทำให้เขาไม่ได้กลายเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลในตอนนั้นและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกับนาบิล เฟคียังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์และพูดคุยกับทาง Liverpool Today ไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับสวัสดีครับ